สวัสดีค่ะ คุณวันพุธกลางวันคะ ดิฉันแอนน์เด็ดพยากรณ์ทำนายคุณในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ นอกจากไพ่เอ่อยิปซี ไพ่ออราเคิลแล้วเนี่ยนะคะเดนก็ยัง ทำนายคุณเกี่ยวกับ คัมภีร์มหาสัตตเลขซึ่งเป็นเลขเจ็ดตัว บวกมหาทักษะเข้าไปนะคะ ซึ่งอันนี้จะเหมาะกับการวางแผนที่ดีมากๆเลย ฉันแนะนำอย่างแรงจริงๆ และไพ่ของเดียนนะฮะจะเป็นไพ่ที่เล่าเรื่อง เขามักจะเล่าเรื่อง ก็ถ้าอยากสนุกสนานก็ติดต่อเดียนมาได้นะไพ่จะเล่าเรื่อง เล่าเรื่องราวแบบบางทีคุณอาจจะถามว่าเออแฟนจะเลิกกับฉันไหมฮะเออฉันจะเลิกกับแฟนดีไหมฮะอย่างนี้นะ ไพ่เล่าเรื่องแฟนขึ้นมาเลย ว่าชีวิตเขาลำเค็ญแค่ไหนทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ กลายเป็นว่าคุณอาจจะต้องเห็นใจแฟนเลยอะ ว่าอ๋อที่แท้เบื้องลึกเบื้องหลังของเขาอะ เขาอะ ทำให้คุณอยากจะเลิกเพราะอะไร อะไรอย่างนี้เลยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น อ่ะทำนายกันเลยนะคะคุณวันพุธกลางวัน อืม อืม อืมมาแอบภาพนี้ เอ๊ ช่วงนี้คุณพุธกลางวันนี่มี plan จะตกร่องปล่องชิ้นอะไรไหมฮะหมายถึงว่าตกร่องปล่องชิ้นนี่ไม่ได้แต่งงานนะอาจจะแต่งงานแบบ ทางกายอะแต่งงานทางกายเข้าใจไหมฮะ เพราะนั้นก็อย่าลุ่มหลงมัวเมานักเพราะว่าโดยเฉพาะถ้าเป็นคุณเป็นแต่จริงๆเดี๋ยวนี้มันไม่มีเรื่องเพศแล้วเนาะ เป็นใครใครก็โดนหลอกได้คือระวังการโดนหลอกหรือว่าการโดน เข้าใจผิด อ่า แล้วก็อย่าไปลุ่มหลงมัวเมาในอบายต่างๆ ก็แล้วกันเพราะไพ่มันเตือนขึ้นมานะฮะ หรือคุณคุณอาจจะรู้สึกว่า หมกมุ่นอยู่กับอะไรบางอย่างอ่ะ ก็ ถ้าถอนตัวได้ก็ถอนถ้าหมกถ้าเรื่องหมกมุ่นนั้นมันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มีการเดินทางมากขึ้น มีการเเดินทางไปไปมามาระหว่างสองบ้านสองที่สองทำงาน คนที่เคยทำงานนั่งโต๊ะหรือคนที่เรียนหนังสือ ก็อาจจะไปเรียนในวิทยาเขต อีกที่หนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะคะหรือมีการหมุนเงิน มีการหมุนเงิน นะโยกเงินจากตรงโน้นมาตรงนี้มาปะตรงโน้นโปะตรงนี้ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็จะมีเพื่อนที่คอย ประคองคุณ คอยมาคอยช่วยเหลือคุณไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม มีเพื่อน ประมาณ สองสาม คน ที่เป็นเพื่อนซี้เพื่อนสนิท มาคอยช่วยเหลือคุณ หรืออาจจะมีการร่วมกันทำงาน ร่วมกันลงทุน ก็ได้ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีกันเลยทีเดียวนะฮะ บางคนอาจจะลงทุนเกี่ยวกับมา ธุรกิจ อืม ธุรกิจ เทาๆมืดๆหน่อย เช่นเปิดร้านกินเหล้าหรือว่า เอ่อ แต่ถ้าอะไรที่มันผิดกฎหมายอะนะ เดียนขอเตือนเลยนะ มันไม่ดีอยู่แล้วแหละ เปิดต่อ คนพุธกลางวันเนี่ยเป็นคนที่ฉลาด แล้วก็ มีหัวคิด คือคิดตลอดเวลาแหละ เป็นคนคิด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 ตลอดเวลาอยู่ไม่สุข ก็ดีนะฮะ โอเค เปิดต่อนะฮะ มีอะไรอีก ในเดือนกรกฎาคมนี้ กลางวัน โอ้ยปะเนี่ย โฟกัส คุณจะรู้สึกหงุดหงิดงุ่นง่าน รำคาญใจ คุณไม่อยากจะรับรู้เรื่องอะไรมากนักหรอก อืม โดยเฉพาะกับแฟนหรือคนรัก หรือ เอ่อ ใน ในสิ่งแวดล้อมที่คุณอยู่อ่ะ คุณจะรู้สึกแบบ หงุดหงิดอ่ะ มันร้อนๆไงไม่รู้ แล้วก็มีใครอยากจะ ติดต่อกับคุณหรืออะไร คุณก็ไม่อยากจะรับรู้อะไร อะไรอย่างเงี้ย คุณเซ็งๆอ่ะ แต่ว่าโดยเฉพาะเรื่อง เรื่องความรักนะ ฝึก โอ้ บางคนเตรียมจะซื้อบ้าน ซื้อบ้านกันเลยทีเดียว ห้องหอ หรือเตรียมจะแบบว่า ย้ายที่อยู่หรือว่าจัดที่อยู่ใหม่ โดยมีความรัก เป็นเหตุ ก็ดีนะคะ บางคนซื้อบ้านใหม่ และได้ ได้ ได้ความสุข จากการซื้อบ้านใหม่ บางคนอาจจะเปลี่ยนที่อยู่ จากที่ใหม่ ด้วยความรัก เหตุจากคนรัก เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ว่ามันทำให้คุณยุ่ง แล้วคุณก็แบบรู้สึกแบบเหมือนจะเอา เอาตัวเองไม่อยู่อะ แต่ว่าคุณเอาอยู่แน่นอน เพราะว่า ในที่สุดคุณก็จะมีความสุข กับสิ่งที่คุณกำลังทำ บางคนย้ายบ้าน สร้างบ้านใหม่ เรโนเวทบ้านต่างๆนานา โอเค ปิดท้ายดีๆนะคะ คุณวันพุธกลางวัน โอ้โห อ่าฮะ อือหือ เอาแยะโอ้ยแยะ <laughs> ออกมาเลเวลสองอันเลยนะแสดงว่าคุณอ่ะมี plan ที่จะทำอะไรเกี่ยวกับความรักชัวร์ชัวร์ชัวร์เลย แล้วก็มีเกี่ยวกับการใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องความรัก เอ่อแต่ในขณะเดียวกันก็ ให้ เอาหูไปนาเอาตาไปไร่บ้างในบางเรื่องที่คุณ ที่ทำให้คุณรู้สึกรำคาญหรือว่าจุกจี้จุกจิกอาจจะเป็นงานหรือเปล่าหรือว่าอะไรที่เข้ามาขวางทางปืนของคุณนะฮะ เพราะฉะนั้น สำหรับคนที่โสดอยู่ก็อาจจะมีความรักเข้ามาแต่คนที่ไม่โสดแล้วหรือเป็นแฟนกันเหนียวเหนียวเหนียวแน่นแล้วเนี่ย ก็จะมีความรักที่ดีแล้วก็มีการวางแผนอะไรบางอย่างที่เป็นการจุดเริ่มต้นอะไรบางอย่างโดยเฉพาะเรื่องการเรื่องที่อยู่ที่อยู่อาศัยนะฮะ ก็ขอให้คุณพุธกลางวันมีความสุข กับความรักแล้วก็ได้บ้านสวยๆนะฮะแล้วก็ให้ระวังเรื่องการเอ่อ เอ่อหมกมุ่นกับอะไรบางอย่างที่ไม่น่าจะหมกมุ่นนะฮะ ถ้าจะทำธุรกิจก็ พิจารณาให้ดีๆกันแล้วกัน ว่าเรากำลังทำถูกอยู่หรือเปล่า ขอให้คุณโชคดีนะคะคุณพุธกลางวันสวัสดีค่ะ